โป่งจะมีเกลือนะ ตามธรรมชาตินะ
มีสมุนไพร
นี่จะมีสมุนไพรจะต้องมีตลอด
พี่พี่ช่วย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 บอกอีกทีนึงค่ะขมิ้นชัน
จะต้องมี อ๋อก็มีขมิ้นชันนะคะบอระเพ็ดแล้วก็ไพลค่ะ
เพื่อท้อง
ค่ะ
อืม
อันนี้คือ อันนี้คือเพิ่มกำลังให้ช้าง ช้างกินแล้วมีกำลังขมขมของขมนะคะ
ต่อมา
ค่ะ แล้วก็มีเกลือเม็ดนะคะทำให้ช้างอยากกินน้ำ น้ำตาลทรายแดงก็เพิ่มรสชาติให้อร่อยหน่อยนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวใส่งา งานี่ก็จะช่วยเรื่องไขข้อ ไขข้อช้าง เราจะมีเค้กเค้กงาดำอ่าถ้ามาอีกครั้งหนึ่งน่าจะพาไปทำเค้กงาดำค่ะสำหรับบำรุงไขข้อช้างนะคะค่ะ
อืม แล้วมะขามเปียก
มะขามเปียกก็ระบาย เป็นยาระบายอ่อนๆใช่แล้วค่ะ
ใส่แล้วแต่เลยก้อนเล็กก้อนใหญ่ได้หมด
เพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้นะคะ น้ำหนักสองสองพันกิโลสองพันห้ากิโลเนี่ยกินคำแค่นี้เล็กมาก ไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรมาก ต้องกินหลายๆคำ
อ๋อ
ต้องกินหลายๆคำนะคะ
พัดมาทางนี้ดิ